ใช้ขาตั้งกล้องอย่างไรไม่ให้มันล้มง่าย วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในเรื่องของการใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราควรตั้งขาตั้งกล้องแบบไหน ให้กล้องของเราเนี่ยมีความมั่นคงมั่นใจ เพราะว่าเวลาที่เราเอาขึ้นกับขาตั้งกล้องนะครับ ปัญหาของมันก็คือมูลค่าของกล้องหรือมือถือของเราเนี่ยมันมีมูลค่าค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมครับ มันแพงกว่าขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องเนี่ยเราอาจจะซื้อในหลักพัน แต่โทรศัพท์มือถือหรือกล้องเนี่ยเราซื้อในราคาหลักหมื่นนะครับ แล้วทีนี้เราจะมีวิธีในเรื่องของการใช้ขาตั้งกล้องยังไงเนี่ยให้กล้องเนี่ยมันไม่ล้ม ให้มือถือเนี่ยมันไม่ล้ม ผมจะมาแชร์เทคนิคในการใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องโดยทั่วไปมันจะมี 3 ขาใช่ไหมครับ เวลาเรากางออกมาก็จะมี 3 ขาแบบนี้ แต่ว่าเวลาที่เราใช้ขาตั้งกล้อง เราอาจจะไม่ได้ระวังในเรื่องของการตั้งนะครับ ให้เราคิดไว้อย่างนี้นะครับ เราจะหันเลนส์กล้องไปทางไหน ให้เราขาหนึ่งขาไว้ทางเดียวกับเลนส์เสมอครับ เหตุผลที่เราจะต้องเอาไว้ทางเดียวกับเลนส์เป็นเพราะว่าเวลาที่เราใช้กล้องเลนส์เนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่มันจะล้มไปข้างหน้าได้ การที่เราใช้ขาหนึ่งขาเนี่ยค้ำยันเอาไว้มันจะไม่ล้มไปข้างหน้า เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือมือถือเวลาที่จะล้มเนี่ยมันจะล้มไปข้างหน้า เราใช้ขาหนึ่งขายันไว้ มันจะไม่ล้มไปข้างหน้าแน่นอน ถ้าเราใช้ขาตั้งกล้องสองขาไว้ข้างหน้าแบบนี้ สิ่งที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นั่นคือการล้มไปข้างหน้าแบบนี้ครับ เวลาที่เราใช้กล้องหรือมือถือใช่ไหมเราจะต้องแตะอัด ถ้าเราแตะไปปุ๊บ แล้วมันมีโอกาสที่จะล้มไปข้างหน้าได้นะครับ มันก็เป็นอันตรายต่อกล้องต่อมือถือเราที่มันมีมูลค่าสูงกว่าขาตั้งกล้องนะครับ ผมหวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ